สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่อง YouTube Gold Around เพจ Gold Around แล้วก็เว็บไซต์ Gold Around dot com วันนี้เรายังอยู่ในซีรีส์ของการจับตาตลาดทองคำในช่วงครึ่งปีหลังนะครับ วันนี้ผมจะไปพูดคุยกับทางดรพิบูลฤทธิ์วิริยะผล ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยทองคำไปดูมุมมองของทางดรพิบูลฤทธิ์กันนะครับว่าในช่วงครึ่งปีหลังทองคำมีประเด็นอะไรที่ต้องจับตากันบ้างและกลยุทธ์การลงทุนเราจะทำอย่างไรกันดี จะวางแผนยังไงกันดีนะครับ สวัสดีครับ ดรพิบูลฤทธิ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
พอใจผลงานทองคำครึ่งปีแรกมากน้อยแค่ไหนครับ
ต้องบอกว่าพอใจไหม ผมคิดว่าคงไม่น่าพอใจ
อ่า
นะครับ เพราะว่าราคาทองคำครึ่งปีแรกเนี่ยเป็นแนวโน้มขาลง
อืม
นะครับ เพราะว่ามีเรื่องของตัวดอกเบี้ยนะฮะ
อืม
ดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยกดดันตลอดเลย
ครับ
นะครับ เริ่มตั้งแต่ ขึ้นดอกเบี้ยรุนแรงนะครับ ประมาณ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดเจ็ดห้า อะไรอย่างนั้น
อืม
นะครับ ซึ่งซึ่งจริงๆต้องเรียนว่าเราไม่เคยเจอนะเรื่องแบบนี้
ครับ อือฮึ
นะครับ ปกติเนี่ยเราเจอแค่ไตรมาสละ ละหนึ่งสลึงนี่ก็เลยถือว่าตกใจละ
ครับ
สี่ครั้งติดต่อกันในหนึ่งปีนี้ก็ถือว่าตกใจมาก
อืม
นะครับ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยคือขึ้นทุกครั้งที่ที่มีการประชุม
อืม
นะครับ ขึ้นมากขึ้นน้อยแต่ขึ้นทุกครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันวิ่งเร็วมากตัวดอกเบี้ยเนี่ยนะครับจากศูนย์เรียกว่าจากจากศูนย์ถึง
อือฮึ อือฮึ
ศูนย์จุดสองห้า เนี่ยขึ้นมาเนี่ยภายในปีกว่าๆนะครับมาถึงในระดับ
ครับ
ห้าจุดสองห้า อะไรอย่างนั้นเลยนะครับ แล้วก็กำลังจะมีความคาดหมายอีกนะครับ
อือฮึ
คิดว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะน่าจะจบได้แล้วนะครับ ปรากฏว่าพอมาช่วงกลางกลางปีกลายเป็นว่ายังขึ้นอยู่นะครับแล้วก็มาพักหนึ่งครั้งนะครับในเดือนมิถุนายน
อือฮึ อืม
แล้วก็ในดอทพลอตก็ยังมองไปอีกว่ามีสิทธิ์ที่จะขึ้นอีกสองครั้ง คือกรกฎากับกันยาเพื่อที่จะหยุด เพราะฉะนั้นเนี่ยดอกเบี้ยมันจะไปอยู่ในระดับประมาณ ห้าจุดเจ็ดห้า นะครับ ห้าจุดห้า
อืม
ถึง ห้าจุดเจ็ดห้า พวกนั้น ซึ่งแน่นอนว่าเป็นแรงกดดันให้กับสินทรัพย์ทุกอย่างนะครับที่อยู่ตรงข้ามกับดอลลาร์เลยนะครับเพราะว่าพอดอกเบี้ยอยู่ในระดับสูงเนี่ยนะครับเงินก็จะ
ครับ
flow เข้าไปที่ที่ดอลลาร์เพื่อที่จะวิ่งเข้าไปหาผลตอบแทนที่เป็นดอกเบี้ย
อืม
นะครับตัวตลาดหุ้นเองอะไรเองนะครับก็ก็บางส่วนก็อาจจะมีบางช่วงที่ที่สามารถที่จะฟื้นขึ้นมาได้บ้างนะครับแต่โดยรวมแล้วทุกอย่างก็ก็เรียกว่าโดนกดดันหมดนะครับเงินบาทเองนะครับก็โดนกดดันไปจนถึงอ่อนค่ามากที่สุดเมื่อเทียบกับดอลลาร์เนี่ยอยู่ประมาณ สามสิบห้าบาทเจ็ดสิบสตางค์
ครับ
นะครับส่วนเงินเยนเองเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าตอนนี้เนี่ยจากแต่ก่อนเนี่ยหลายๆปีก่อนนะครับตอนที่ดอลลาร์อ่อนๆเนี่ยเรามองว่าโอ้ดอลลาร์ก็คือหนึ่งร้อยเยนนะครับเท่ากับหนึ่ง
ครับ
ยู เอส ดอลลาร์ตอนนี้ก็เกือบหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าเยน
<chuckles> ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกตัวเลยนะครับเอ่อเอ่อเรียกว่าค่าเงินทุกตัวที่อยู่ตรงข้ามดอลลาร์แล้วก็เอ่อสินทรัพย์ที่อยู่ตรงข้ามดอลลาร์นะทองคำก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้นนะครับก็ก็โดนกดดันนะครับอย่างทองคำแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าเขาลงมาเยอะไหม
อืม อืม
นะครับก็ถ้าเทียบกับสินทรัพย์อื่นผมว่ามันก็ยังอยู่ในระดับที่ถ้าคิดเป็นเป็น spot gold นะครับสูงสุดที่
ครับ
สองพันเจ็ดสิบ ลดลงมาปัจจุบันอยู่ประมาณสัก หนึ่งพันเก้าร้อย กว่า หนึ่งพันเก้าร้อย
อืม
ละกันเลขกลมๆนะฮะนะครับก็ถือว่าเอ่อถ้าเทียบกับตัวอื่นๆนะสินทรัพย์ตัวอื่นๆเขาก็ยังลงมาไม่ได้รุนแรงมากนักนะครับส่วนเรื่องของทองแท่งไทยเนี่ยก็เรียกว่าลงมาเนี่ยเอ่อจากสูงสุดนะครับตีซะว่า
อาครับ อืม
สามหมื่นสองพันแปดร้อย
สองพันแปดร้อยห้าสิบ
นะครับแถวๆนั้น
อืม
นะครับลงมาต่ำสุดตอนนี้เราก็ยังไม่เคยเห็นที่เขาต่ำกว่า สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยนะครับอันนั้นน่ะส่วนหนึ่งถึงแม้ว่าตัว
ครับ อือฮึ
spot gold มันจะลงแต่ว่าค่าเงินบาทนะมันอ่อนค่านะครับอ่อนค่าขึ้นไปหนุนทองคำแท่งนะครับ
อืม
ราคาทองคำแท่งมาภายในประเทศเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นกรอบให้เราเล่นนะครับ
อือฮึ
ให้เราซื้อซึ่งซึ่งถามว่าส่วนหนึ่งก็น่าพอใจอยู่นะครับเพราะว่าเพราะว่าเอ่อนักลงทุนเองเนี่ยสามารถที่จะจับจังหวะเข้าไปซื้อตอนราคาทองย่อแล้วก็ไปขายทำกำไรตอนราคาทองเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นนะฮะเพียงแต่ว่า
อืม อืม อือฮึ
ผลกำไรเนี่ยนะครับจากที่เราเคยคิดคาดหวังกันได้ที่หนึ่งห้าร้อย หนึ่งพันนะครับปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะได้ประมาณสักเอ่อสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทต่อหนึ่งบาททองคำเนี่ยแต่เพียงแต่ว่าไม่ต้องถือยาวนะมีให้เล่นทุกเดือน
อืม อืม อ้อเป็นสั้นใช่ไหมครับ?
อ่าใช่มีให้เล่นทุกเดือน
ครับ
นะครับเดือนละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง
อืม
นะครับก็เรียกว่าแทนที่แทนที่จะถือแล้วก็รอลุ้นราคาข้างหน้าก็กลายเป็นลักษณะของการเทรดนะครับซื้อขายซื้อขายลงซื้อขึ้นขายไปเรื่อยๆตรงนี้มันก็ยังเป็นส่วนหนึ่งที่ที่ที่การเทรดทองเนี่ยในปัจจุบันยังมีเสน่ห์อยู่นะครับที่ทำให้นักลงทุนก็ยังจับตามองทองคำว่าเป็นสินทรัพย์ที่ยังน่าสนใจอยู่นะครับ
อืม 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 อือฮึ ใช่
ส่วนหนึ่ง
ครับผม อาเชิญครับ
นะครับก็คือยังมีเรื่องของนักวิเคราะห์ทั่วไปนะครับก็ยังมองอยู่ว่าทองคำเนี่ยพอจะลงเยอะๆนะครับอย่างเห็นไหมฮะเราพอเราคิดว่าโอ้ย
อือฮึ
หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญหลุดนะครับ
อืม
มันต้องไปอยู่ที่เอ่อ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ แน่ๆหรือไปที่หนึ่งหนึ่งพันแปดร้อย
อืม ๆ
ถ้วนแน่ๆอะไรปรากฏว่าไม่เลยนะครับ
มีแรงซื้อกลับเข้ามา
ก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาตลอด
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นส่วนนี้เนี่ยก็คงจะเป็นจุดที่นักลงทุนยังมองว่าทองคำในฐานะของสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัยสูงเนี่ย
อืม
ยังสามารถที่จะถือลงทุนในระยะยาวได้
อือฮึ แล้วครึ่งปีหลัง
นะครับ
ครึ่งปีหลังเราจะโฟกัสอะไรกันดีอะครับ?
ครึ่งปีหลังคงจะเป็นเป็นเรื่องของ เอ่อ ดอกเบี้ยเฟดแน่นอนนะครับดอกเบี้ยเฟดแน่นอน
อืม
เพราะว่าจริงๆเรา เรา เราวางใจคลายกังวลไปเมื่อต้นปี
<chuckles> ครับ
นะครับ ว่าโอ้ยพอถึงห้าถึงแตะเลขห้าเมื่อไหร่เขาต้องเขาต้องแตะเบรกละ
อือเขาจะหยุด อืม
ปรากฏว่าไม่เลยนะครับ เอ่อ หลายคนมองว่าการแตะเบรกในเดือนมิถุนายนเป็นการแตะเบรกเพื่อ
อืม
ขึ้นต่ออีกสองครั้งด้วยซ้ำไปนะครับ เพื่อ เพื่อที่จะบอกว่าอ่ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้พักแป๊บหนึ่งนะครับ เป็นลักษณะแบบนั้น
อืม
นะครับ อันนั้นก็คงจะต้องจับตาดู ซึ่งถ้ามันมีตัวเลขอะไรที่ที่น่าสนใจในเรื่องของการประกาศตัวเลขทางเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาที่มีแนวโน้มว่าอเมริกาเนี่ยจะเรียกว่าสามารถที่จะทยอยนะครับ
อืม
เอ่อ ตรึงดอกเบี้ยได้แล้ว
ครับ
นะครับ ก็คงจะคิดว่าทองคำก็จะเป็นสินทรัพย์ที่จะถูกจับตาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่มองการเทรดกรอบเล็กๆก่อนนะครับ
อืม <clears throat> ครับ อือฮึ ๆ
นะฮะ เอ่อ ตอนนี้เราก็อาจจะอาจจะเห็นแถวๆ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เหรียญนะครับ ในระยะล่าสุด
อืม
แต่ว่ากรอบเก่าก่อนที่เขาจะหลุด
อือฮึ
หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ
<clears throat>
เหรียญ มันก็อยู่ประมาณสัก หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ
ครับ
แถวๆนั้น
อืม
นะครับมันก็
อือฮึ
ก็จะเล่นเป็นกรอบๆไปนะครับเพื่อ
ครับ
เพื่อรอเรื่องของตัวเลขทางเศรษฐกิจต่างๆครับผมอีกส่วนหนึ่งนะครับ
อืม เยียบ ครับ
ที่จะต้องคำนึงในช่วงครึ่งปีหลังก็คือเรื่องของ เอ่อ รัฐบาลใหม่
ของไทยใช่ไหมครับ?
ของไทย
ครับ
นะครับ ซึ่งมันจะสะท้อนถึงความมั่นใจของนักลงทุน
อืม
นะครับ เอ่อ ที่ ที่จะนำเงิน อ่า นักลงทุนต่าง ต่างชาติเอง หรือแม้กระทั่ง เอ่อ นักลงทุนสถาบัน หรือว่านักลงทุนภายในประเทศเอง
อืมๆ
นะครับ ที่เขาน่าจะต้องจับตาดูว่านโยบายทางเศรษฐกิจจะมีความเข้มแข็ง
ครับ
ขนาดไหน
อือฮึ
แล้วก็จะนะสำคัญที่สุดเลยคือนโยบายทางเศรษฐกิจจะมีผลกระทบต่อค่าเงินอย่างไร
อืม
นะ ตัวนี้เป็นผมว่าเป็นจุดที่มีความสำคัญต่อราคาทองมากๆนะครับ
อืม
เพราะว่าถ้าเอ่อมีแนวโน้มนะครับ ว่ารัฐบาลมีการแบบว่าเอ่อทำให้เอ่อค่าเงินเนี่ยนะฮะเอ่อมีความอ่อนแอนะถ้ามีเสถียรภาพแน่นอนว่าว่าทองก็จะต้องลง
มีเสถียรภาพ ครับ
นะฮะเพราะว่าค่าเงินเราแข็งนะครับ
แข็งครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเอ่อมีนโยบายต่างแตกต่างไปจากรัฐบาลที่แล้ว
อืม อืม
นะครับเอ่อก็คือทำให้ค่าเงินมันอ่อนลงเพื่ออะไรก็แล้วแต่นโยบายอะไรก็แล้วแต่นะครับนะครับ อันนั้นก็อาจจะทำให้ราคาทองคำแท่งภายในประเทศมันสูงขึ้นได้
อืม หรือว่าไม่จบ
นะครับ
การจัดตั้งรัฐบาลไม่จบ
ใช่ใช่นะครับ หรือว่าเสถียรภาพของรัฐบาลเอง หรือว่าการจัดตั้งรัฐบาลเอง หรือแม้กระทั่งนะสิ่งที่เราไม่ไม่อยากให้เกิดขึ้นคือสถานการณ์ภายในประเทศความวุ่นวายอะไรแบบนั้นนะครับ
อืม อืม
ซึ่งพวกนี้เนี่ยมันก็คงจะไม่เป็นประโยชน์กับกับราคาทองอ่าหมายถึงว่าไม่เป็นประโยชน์กับค่าเงินบาท
อืม ค่าเงินบาท ครับ
นะครับ ซึ่งซึ่งทำก็จะทำให้ราคาทองเนี่ยสามารถที่จะปรับตัวสูงขึ้นได้ หลายๆคนมองเรื่องนี้ นะครับ
มี มีความกังวลเรื่องภาวะเศรษฐกิจถดถอยมากน้อยแค่ไหนครับ?
ยังมีตลอดเวลานะครับ ยังมีตลอดเวลาเหมือนกัน อันนี้เป็นประเด็นที่ที่มาเป็นระยะระยะ
อืม
นะครับ มาเป็นระยะระยะก็คือเป็นข่าวแทรกเข้ามาเรื่อยๆ
อืม
นะครับ เราจะเห็นว่าอย่างทางยุโรปเองนะครับ มีข่าวเข้ามาเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ ว่ามีเศรษฐกิจถดถอย
อืม
นะครับ รอบนี้มาแปลกคือตัวเลขทางเศรษฐกิจของอเมริกากลับดูแข็งแกร่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
จี ดี พี การจ้างงานอะไรต่างๆ ดูดีขึ้นนะครับ การจ้างงานอาจจะมีแค่เดือนที่ผ่านมาที่ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม ครับ
นะครับ แต่ว่า จี ดี พี กลับกลับสูงขึ้นนะครับจนทำให้ทองคำแท่งเนี่ยมันหลุดหลุดหลุดราคาที่
อืม อืม
ที่น่าสนใจลงมานะฮะตัวตัว
อือฮึ
Spot Gold มันหลุดหลุดแนวแนวรับที่สำคัญ
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งผมว่านี่แหละฮะก็เลยเป็นจุดที่ทำให้นักลงทุนก็ยังคงมองทองคำอยู่
อืมมัน
นะครับเพราะเมื่อไหร่ที่มีข่าวไม่ดีเนี่ย
มันจะขึ้นเลย
เขามาแน่ใช่ใช่
อืม มันดูเหมือนที่ผ่านมาลงไปก็ลงไม่ลึกนะครับ ดีดก็ดีดกลับมา
ก็ถาม
ม มันยังเหมือนมีอาการลังเลยังไงชอบกลอยู่เหมือนกันนะครับ
ครับครับคือคือเรียกว่าลงมาถามว่าลงมาจากจากข้างข้างบนเลยเนี่ยผมว่าลงมาลึก
อืม
นะครับแต่ว่าเขาไม่ได้ลงพรวดนะฮะลงเป็นขั้นบันไดลงมานะฮะเพราะฉะนั้นมันมีกรอบให้เล่นตลอดเวลาไม่ว่าคนที่จะเล่นเอ่อ
ครับ อืม
Gold Futures
ครับ
นะครับหรือว่าคนที่จะเล่นทองคำแท่งนะครับมีกรอบให้เล่นนะฮะอย่าง Gold Futures เองก็เป็น จี โอ นะครับ
ครับ
ที่ตัวตัว จี โอ ยู สองสามเนี่ยที่ที่เราเล่นกันอยู่ตอนนี้เนี่ยก็มีกรอบให้เล่นประมาณสามสิบเหรียญในทุกๆรอบ
อืม อืม อือฮึ
อ่าอันนี้ทุกๆรอบเลยนะฮะถ้าเราไปเข้าไปเปิดดูกราฟเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเขาลงเขาขึ้นเป็นขั้นบันไดมีกรอบให้เล่นชัดเจนพอสมควรเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้านักลงทุนสามารถจับจังหวะในการเทรดได้ผมว่าก็พอที่จะหาหาผลกำไรได้นะฮะ
ครับ อืม ก็มันดูเหมือนว่านักลงทุนก็ยังมองว่าข้างหน้าเองปัญหาที่มันยังคงอยู่มีอะไรบ้างถูกไหมครับ ทั้งเรื่องของ อะเฟดอาจจะชะลอแล้วก็ปรับลดดอกเบี้ย
ถูก
เรื่องของสงครามที่ยังคงมีความไม่แน่นอน
ครับ
เรื่องของภาวะเศรษฐกิจที่ยังคงมีความไม่แน่นอน
ถูกต้อง
มันก็เลย มันก็เลยเกิดแรงซื้อเพื่อ เพื่อป้องกันความเสี่ยงขึ้นมา อย่างงี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องแต่การซื้อในรอบนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นการวิ่งไล่ซื้อเลยนะครับเป็นการรอจังหวะเข้าซื้อเมื่อย่อนะครับ
ครับ อืม
แทบแทบทุกอันเลยเพราะฉะนั้นมีจังหวะในการขายทำกำไรทุกครั้งนะฮะก็เรียกว่า
อืม
คือเรียกว่าคนที่ถ้าเล่นฟิวเจอร์สเนี่ยได้ทั้ง short ทั้ง long เลยนะฮะได้แล้วแต่ถ้าเกิดจับจับจังหวะแม่นๆเนี่ยได้ทั้งสองขาเลยส่วนคนที่เล่นทองคำแท่งเนี่ยแน่นอนว่าในช่วงแม้แต่แม้แต่ตั้งแต่ต้นปีมาถึงปัจจุบันนะผมว่า
ครับ
เขาเล่นได้เอ่อผมไม่ต่ำกว่า หกเจ็ด รอบแล้วนะครับในกรอบสั้นๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราคิดว่ามันไม่คุ้มดอกผมว่าคุ้มนะฮะ
อืม อืม
ผมว่าคุ้มเพราะว่าถ้าถ้าเล่นจริงๆเนี่ยรอบละประมาณ
<chuckles> ครับ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยประมาณ หกเจ็ด รอบก็ก็เอาชนะดอกเบี้ยได้ไปละนะฮะประมาณ หก หก หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปละ
ถ้าให้คาดการณ์
นะครับ
ถ้าให้คาดการณ์ว่าสิ้นปีนี้จะอยู่ตรงไหนครับ พันแปด พันเก้า หรือว่า สองพัน ครับ
คือคงต้องจับตาดูนะครับว่าว่าสิ้นปีเนี่ยผมก็ยังมองว่าเอ่อช่วงสิ้นปีเนี่ยยังไงก็แล้วแต่ก็คงจะมีแรงกดดันขึ้นมาเราต้องดูก่อนว่าช่วงกลางปีตรงนี้นะฮะไปจนถึงกันยาเนี่ยนะช่วงกันยาเนี่ยผมว่ามันมีโอกาสขึ้นอยู่ตามตามสถิติที่เราเคยเจอมานะฮะตามรอบของเขา
อืม ตามรอบใช่ไหมครับ? อือฮึๆ
นะครับ ก็คือเขาจะไปขึ้นขึ้นขึ้นถึงประมาณสักตุลาหรือพฤศจิกาแล้วก็มีแรงขายออกมาตั้งแต่ประมาณครึ่งครึ่งเดือนหลังของพฤศจิกาถึงก่อนหยุดคริสต์มาสนะฮะธันวาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าบอกว่าสิ้นปีผมคิดว่าสิ้นปีก็คงอาจจะมองได้ถึงประมาณสัก
ครึ่งเดือนหลัง ธันวาครับ อืม ๆ
หนึ่งพันแปดร้อย ต้นๆอะไรแบบนี้นะฮะถ้าเกิดสถานการณ์ดอกเบี้ยยังเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยผมว่าโอกาสที่จะกลับเข้าไปเทส
อืม
สองพัน มันก็ยังไม่น้อย
อืม ก็ยังมีได้อยู่ใช่ไหมครับ?
นะฮะยังยังได้อยู่นะครับเพราะว่าในในแต่ละเดี๋ยวนี้เนี่ยขึ้นลงทีละ
อืม
หกเจ็ดสิบ เหรียญนี่ผมว่าเป็นเรื่องปกติมากเลย
<chuckles> ครับ
นะครับเพราะเพราะเราต้องคิดว่ามันเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะ
อืม
นะครับเป็นเปอร์เซ็นต์ในการเทรดเพื่อทำกำไรของไม่ว่าจะเป็นกองทุนหรือนักลงทุนก็แล้วแต่ถ้าหกสิบเหรียญจริงๆมันเพิ่งเท่าไหร่เองนะฮะหกสิบ
อืม อาไม่กี่เปอร์เซ็นต์
อ่าไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองนะฮะ
ครับ
ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เองนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็หกสิบเหรียญร้อยเหรียญผมว่าเป็นเรื่องที่ที่เป็นไปได้นะฮะ
อือฮึ อืม
นะครับแต่ว่าตอนนี้ต้องต้องเรียนว่าในช่วงการประชุมเฟดคงต้องจับตาดูในช่วงทุกๆต้นเดือน
อืม อืม
นะครับที่มีการประกาศตัวเลขทางเศรษฐกิจสำคัญนะครับการประชุมเฟดต่างๆนะครับคงจะต้องจับตาดู
อือฮึ แสดงว่าเป็นไปได้หมดตั้งแต่ พันแปดร้อย จนไปถึง สองพัน กรอบนี้ยังยิ่งยัง
ถูกต้องเป็นไปได้หมด
ยังวิ่งได้ขึ้นอยู่ปัจจัยที่เข้ามาถูกไหมครับ?
ถูกต้องใช่ครับผม
ทองไทยล่ะครับ ให้กรอบสักเท่าไรดีครับ?
ทองไทยผมคงผมว่าหลายๆคนคาดหวัง สามหมื่นหนึ่งพัน
อืม
ผมก็ขอหวังไปด้วย
<laughs>
นะฮะขอหวังไปด้วยเพื่อจะ
ไม่ไม่ไม่หลุดไม่หลุดตามนี้ใช่ไหมครับ ไม่หลุดกรอบนี้ลงไป
คือหวังว่านะฮะถ้าเกิดเงินบาทเขายังยังเทรดกันอย่างเป็นปกติสุขอยู่นะครับ
ครับ อือฮึ
คือไม่มีไม่มีเอ่อสิ่งอื่นใดที่จะมาทำให้เงินบาทมาความเอ่ออ่อนค่าหรือแข็งค่าโดยโดยเรียกว่าโดยฉับพลันอะไรแบบนั้นนะฮะจริงๆต้องต้องต้องมองเรื่องของการอ่อนค่าอย่างรุนแรงมากกว่าถ้าเกิดว่ามีความไม่สงบอะไรต่างๆขึ้นมา
อืม ครับ
ซึ่งเราไม่ได้หวังตรงนั้น
จะขึ้นไปแตะ High เดิมไหมครับ สามหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบ มีโอกาสไหมครับ?
ก็ยังไฮเดิมผมว่าก็ยังเป็นไปได้เพราะมันก็แค่พันบาท
อา ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราต้องมองกรอบตรงนี้ก่อนว่าถ้า
อืม
สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย รับอยู่เนี่ยผมว่าโอกาสจะกลับไป
อืม
สามหมื่น สองพัน แถวๆสองร้อย
ครับ
นะครับ ก็ยังมีนะครับ
อืม
ถ้าเกิดเขาเลยไปได้ก็อาจจะไปถึง สามร้อย แล้วก็ แปดร้อย กว่าเหมือนเหมือนกัน
ครับ
แต่ในทางกลับกันนะฮะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเขาหลุด สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย อันนี้ต้องระมัดระวังละ เพราะว่ามันรับมานานนะฮะ
อืม
มันรับมาเป็นหลายๆเดือน
อือฮึอือๆ
นะครับในราคาตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าลงไปอีกเนี่ย ผมก็เห็นแถวๆสัก สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
อืม ก็ลงไปไม่ลึกเนาะ
นะครับแล้วใช่ เพราะว่า เพราะว่าเราก็ต้องคำนึงถึงตัวเงินบาทด้วย
ครับอือ
นะครับแล้วก็ ก็เรียกว่าเป็นกรอบ สามร้อย สามร้อย แบบนั้นครับ
อือฮึ
ลงไปก็เป็น สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย อีกครับ
ครับ
ถ้าหลุด แล้วก็คาดหวังว่าคงไม่น่าจะหลุด สามหมื่นเก้าร้อย แล้วล่ะนะฮะน่าเรียกว่าแย่มากๆนะฮะ
อือฮึ
ไอ้ตัวเลขสองเราคงไม่ต้องเห็นกันอยู่แล้วแหละ
อือฮึ ครับ
ครับ
ขอ ขอถามอีกในฐานะหมวกอีกใบหนึ่ง ในฐานะผู้ประกอบการ ค ร้านค้าทองเองเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ครับครับ
ครึ่งปีแรก
โอ้โฮ แย่เลยครับนะฮะ เงียบมากนะครับ เงียบมาก
อืม
ทั้งจริงๆว่าทั้งทองรูปพรรณทั้งทองคำแท่งนะครับ
ทองรูปพรรณใช่ไหม?
เพราะผมคิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากว่า เอ่อ นักลงทุนเนี่ยไม่มีทองในมือนะครับ ผู้บริโภคเนี่ยบางทีช่วงที่ตอนโควิดเอง หรือว่าตอนช่วงต้นๆสงครามยูเครนเองเนี่ยนะฮะ เขาพอทองคำทำนิวไฮนี่เขาเทขายหมดแล้ว
อืม อืม ครับ
นะครับ และก็คาดหวังนะ อยากจะลงมาซื้อแถวเลขสองกว่าใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อจะเล่นรอบ
อืม
ปรากฏว่ารอบนี้เนี่ยเอ่อเงินบาทไม่เป็นใจ
อืม
นะครับ เงินบาทไม่เป็นใจ คือเงินบาทเนี่ยอ่อนค่า อ่อนค่า อ่อนค่านะครับ จนทำให้เวลาลงเขาก็ลงได้ไม่เยอะนะครับ
ครับ
ทำให้เขาซื้อก็ ก็ ก็ไม่ได้ซื้อได้เต็มที่นะฮะ อาจจะแบ่งซื้อนะ ตาม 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 เรียกว่า ตาม ตามเทคนิคของแต่ละคนนะ ผมว่าส่วนมากทุกคนก็จะแบ่งซื้อ
ครับ
คราวนี้ว่าร้อยหนึ่งนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาอาจจะแบ่งซื้อได้สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย แล้วมันก็ขึ้นไป
อืม
เขาก็ไปขายออก
อือฮึ
นะครับ พอลงมาก็ซื้อได้อีก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ พอขึ้นไปก็ขายออก
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้การที่จะซื้อเก็บยาวๆเนี่ยผมว่ามันน้อยลงไปเยอะนะครับ ยิ่งรูปพรรณด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ รูปพรรณเองเนี่ยพอขึ้นไปปุ๊บก็เอามาเทขายกันใช่ไหมครับ ตอนที่เขาซื้อกันแถว
อืม
สองหมื่น สองหมื่นห้าพัน มาขายกันแถว สามหมื่น สามหมื่นสองพัน นะครับ พอขายไปเสร็จพอจะซื้อ อ้าว
ซื้อไม่ไหว
โหสภาวะไม่ไหวหนึ่งนะ สภาวะเศรษฐกิจไม่เอื้ออำนวยด้วย
อืม อืม
นะครับ รายได้น้อยลงนะครับ หรือว่าอาจจะเรียกว่า เอ่อ มี เพราะว่ามีรายจ่ายเพิ่มขึ้นจากเรื่องค่าพลังงานเงินเฟ้อต่างๆนะฮะ
ครับ
ทำให้เงินเก็บต่างๆเนี่ยมันก็ลดน้อยลงไปด้วย
อืม
นะครับ ผมว่าก็เลยทำให้ยอดซื้อก็ลดลงไปอีก
ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับช่วงเดียวกันกับปีที่ผ่านมานี่
นะครับ
ลดลงเยอะไหมครับ?
ผมว่าปีที่ ปีที่ผ่านมาดีกว่าเยอะนะผมว่า
เหรอครับ
ลดลงไม่น่า ไม่น่าต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
นี่ นี่ พูดถึงรูปพรรณหรือทองคำแท่งครับ
เอ่อ ผมว่าทั้ง ทั้งคู่
ทั้งคู่เลยโอ
นะครับ ผมว่าทั้ง้ คู่ เพราะว่าอย่างที่ผมเรียนนะฮะว่าเป็นไปได้ว่าคือพอขายไปแล้วเนี่ย รอราคา
ครับ
นะครับ แล้วก็แบ่งซื้อนะครับแบ่งซื้อ
อืม
จริง จริงๆต้อง ต้องเรียนว่าทั้งคู่นะฮะ ทั้งรูปพรรณทั้งทองแท่งก็คงแบ่งซื้อทั้งคู่
อืม
นะครับ แล้วก็ ก็คือตัวทุนเก่าที่ ที่ขายไปก็ ก็รอก่อนอะไรแบบนั้นนะฮะ ก็รอไปเรื่อยๆ ปรากฏว่ามันก็ไม่ลงมาเลย
<chuckles> ไม่ลงสักที
ใช่ เพราะฉะนั้น
แต่แต่ว่าแต่ว่ายังมีเงินในมืออยู่ใช่ไหมครับ อาการอย่างเงี้ย แต่จะ แต่ยังรอราคา
ผมว่าเอ่อ ถ้าเป็นทองคำแท่งก็คงจะเป็นนักลงทุนที่ ที่ยัง ยังมีเงินอยู่นะครับ แต่ถ้ารูปพรรณก็อาจจะมีการขายไปแล้วก็เอาไป
อืม ใช้จ่าย
เอาไปใช้จ่ายอะไรต่ออะไรด้วยนะ อย่าลืมว่าเราพวก
อืม
เอ่อ ค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเราก็สูงขึ้นนะฮะในปัจจุบันนะฮะ
อืม
จากเรื่องสภาวะเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นทั่วโลกอยู่แล้วนะครับเพราะงั้นมัน
ครับ อือฮึ
มันคง มันคงแย่ลงนะครับ มันคงแย่ลงทั้งคู่
<chuckles>
แต่ว่าก็คาดหวังครับว่าถ้ามีการราคาทองปรับถึงสัก
ครับ
สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
อืม อาจจะมีแรงซื้อ
น่าจะมี แรงซื้อใช่จากเงินเก็บที่นักลงทุนเก็บเก็บอยู่นะฮะ รอซื้อ เพราะว่าบางท่านไปขาย สามหมื่นสองพัน
อืม
พอขาย สามหมื่นสองพัน ก็รอว่าจะมาช้อนกลับนะฮะ แถวแถว สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ปรากฏว่ามันไปนู่นเลยไป
อืม
เกือบเกือบ สามหมื่นสามพัน อย่างนั้น
ครับ
ก็ ก็ ก็ช้อนไม่ได้อย่างนั้นนะฮะ เพราะงั้นผมว่าตรงคงต้องขึ้นอยู่กับราคาด้วยนะฮะ
อือฮึ อือฮึ
ราคาทองด้วย ถ้าเกิดว่าราคาลดลงผมว่าจะมีแรงซื้อมากขึ้น
อืม อือฮึ
ครับ
แล้วถ้าเกิดเศรษฐกิจยังไม่ดีล่ะครับ <chuckles> จะไหวไหมครับ?
ก็ก็แน่นอนผมว่ายังมี ผมว่าถ้าการซื้อเพื่อลงทุนเนี่ยยังไงก็ยังมี
อ๋อยังมีอยู่
ยังมีอยู่นะครับแต่ว่าการซื้อบริโภคนะฮะ
อืม
เป็นเครื่องสวมใส่เครื่องประดับเนี้ย ผมว่า เอ่อ อันเนี้ยสภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ดีมันส่งผลกระทบแน่ๆนะครับ
อืม อือฮึ
แต่ถ้าการซื้อเพื่อการลงทุนเนี่ย ผมว่ามัน มันอยู่ที่ราคานะฮะ ยอด ยอดเข้ามันก็จะอยู่ที่ราคา
อืม
ตรงนี้มันก็เป็นเสน่ห์ของ ของทองคำเหมือนกัน
อืม อืม ๆ โอเคก็ก็
ครับผม
ก็ยังต้องเฝ้ารอต่อนะครับ สำหรับ
ใช่ครับ
เอ่อ ธุรกิจค้าปลีกทองคำไทยในประเทศเนาะ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
โอเค ขอบพระคุณมากครับ
ครับผม ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้องจับตาสถานการณ์การเคลื่อนไหวของราคาทองคำอย่างใกล้ชิดนะครับ เพราะช่วงไตรมาสที่สองเอง เราก็เริ่มเห็นภาวะการถดถอยของราคาทองคำลงมาบ้างแล้วนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะลงลึกไปได้มากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับเฟดเลยครับ ว่าจะเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยตามที่ประกาศไว้หรือเปล่า หรือว่าจะมีปัจจัยอื่นๆเข้ามาแทรกไหม โดยเฉพาะเรื่องของสงครามนะครับหลายพื้นที่ก็มีอาการหึ่มๆให้เห็นกันโดยตลอดนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณดอกเตอร์พิบูลฤทธิ์วิริยผลผู้อำนวยการศูนย์วิจัยทองคำที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ด้วย และถ้าเกิดชื่นชอบข้อมูลข่าวสารที่ทางโกเรานำมาเสนอก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆให้ด้วยนะครับ ทั้งทางช่อง YouTube ทางเพจ แล้วก็ทางเว็บไซต์ gold around ขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ